เอาพ่อไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในพื้นที่บางละมุงจังหวัดชลบุรีครับ
อืม
อยู่ห้อง ไอ ซี ยู สิบสี่ วันแต่พอไปรับศพนะครับพ่อตายสิ
เป็นไงคะ อ้าว
ไปรับศพนะครับปรากฏว่าบัตร ATM ของคุณพ่อนั้นถูกกดเงิน
โอ้โฮ
ไป สี่พันห้าร้อย บาทครับอ่าอันนี้เป็นโรงพยาบาล
ทั้งเสียใจทั้งโมโหเลยนะคะเนี่ย
แห่งหนึ่งนะครับในพื้นที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีผู้เสียหายนะครับนี่นะไปที่โรงพยาบาลด้วยแล้วก็ไปแจ้งความ คือคุณวิไลวรรณกรตระกูลนะครับหรือคุณแนน เป็นลูกของคุณพ่อนะครับที่บอกว่าเมื่อ ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมา พ่อมีอาการป่วยด้วยโรคประจำตัวครับแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลไปพ่อมีสติทุกอย่างครับนี่นะจนกระทั่งพ่อนะครับหนักแล้วก็เข้าห้อง ไอ ซี ยู แต่ระหว่างพ่อป่วยไปนะครับมีกระเป๋าไปด้วยภายในกระเป๋านั่นก็คือมีบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็มี
อ้อ
ATM อยู่แล้วก็มีธนบัตรเก่าอยู่ด้วยจำนวนนึงนี่ครับภาพไปเห็นนี่นะนี่ครับคนต่างจังหวัดก็อย่างนี้ครับกระเป๋านี่นะเอาไว้ติดตัวพ่อโทรศัพท์ด้วยไว้อย่างนั้นนะ
ค่ะ อ๋ออา ๆ ๆ ๆ เผื่อฉุกเฉินเนาะ
แต่หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่พยาบาลก็แจ้งว่าพ่อป่วยหนักครับห้อง ไอ ซี ยู ญาติไม่สามารถที่จะมาเยี่ยมได้จนกระทั่งล่าสุดนะครับเมื่อวันที่แปดที่ผ่านมานะครับได้รับแจ้งบอกว่าพ่อนั้นเสียชีวิตแล้วให้ไปรับศพครับนี่นะเอ่อเอ่อก็เลยไปรับศพครับ ปรากฏว่าพอไปรับศพเปิดกระเป๋าดูเอ้า ATM ของพ่อนี่ครับหลักฐานโชว์มีคนกดเงินออกไปแล้ว
อุ๊ย
สี่พันห้าร้อย บาท
โอ้โฮ
ดูเวลานะครับดูวันที่สองนะวันที่สองนะครับมกราคมที่ผ่านมาสี่พันห้าร้อยบาท
กุมภาพันธ์นะคะ
เอส เอ็ม เอส ขึ้นมาเหลือสามสิบหกบาทกว่าๆเกลี้ยงบัญชีครับว่าสงสัยเหลือเกินว่างั้นนะก็ไปถามพยาบาลแล้วพยาบาลก็บอกว่าเข้าเวรกันเยอะนะครับผู้ป่วยก็ส่งจากที่หนึ่งนะจากห้องข้างนอกนะครับเข้ามาห้อง
อืม ก็เกลี้ยงบัญชีเลยอะค่ะ
ไอ ซี ยู มันก็หลายผลัดเจ้าหน้าที่ก็ผลัดหมุนหมุนเวียนกันอยากจะรู้เหมือนกันว่าจะเป็นใครขอให้หลักฐานเอามาไปขึ้นแจ้งความกับตำรวจครับสุดท้ายนี่นะเออ
เป็นไปได้ยังไง
เออนั่นสิครับอืม
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เดี๋ยวตำรวจเขาก็รู้ว่ามันมีกล้องอยู่ที่ตู้ ATM นะคะ
อืมครับ
ก็คงจะจับตัวมาได้
เออ
ถ้าจับตัวได้อยากจะถามเนี่ยคนเขาเสียชีวิตไป
เออครับ
ไปซ้ำเติมเขาแบบนี้
เออนะ
เงิน สี่พันห้าร้อย นี่ก็หมดบัญชีเลย
อืม
คุณลุงก็มีอยู่เท่านั้นจริง
ครับเออ
ๆ นะคะ
คุยโขมงบ่ายสามโมง คุยโขมงบ่ายสามโมง